สวัสดีครับท่านผู้ชม ตอนนี้อยู่มวกเหล็กท่านผู้ชม กินข้าวร้านลาบจ่าแดงนะท่านผู้ชม อันนี้ลาบน้ำตก
ตกเนื้อ
ตกเนื้อ อันนี้ลาบดิบท่านผู้ชม แต่ว่ามันบ่มีหม่องตั้งกล้องท่านผู้ชมเลย นี่อันนี้ผักหลายอย่างหลายแนว มามาท่าน แซ่บๆ กัน มื้อนี้มากับอาจารย์ นี่
กินข้าวนี่ละ เปล่าท้อง
มามาท่านผู้ชม แซ่บๆ ก่อนสิลงไปเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานเนาะท่านผู้ชม มา นี่ลาบเนาะ บ่ได้ถ่ายกับข้าวเด้ ย้านอยากนำ ถ่ายแต่หน้าเนี่ยก็
บ่ถ่ายกับตรงนี้เลย
นี่ข้าว ร้านน้ำตก สองชุดสองจาน
มาที่สระบุรีกันพี่น้อง ไอ้ปากช่อง เนี่ย เมนูเด็ดเนี่ย
แม่น
จัดไปฮะ
มามาแซ่บๆ ท่านผู้ชม คำใหญ่ๆ
จัดไป
โอ้ มา
คือตอนนี้นะ มากินข้าวกับบ่าวทองนะ อยู่ที่สระบุรีเนี่ย แล้วก็ต้องจับกล้องต้องกินข้าวนำจากแห้ง
ผักอีหยังนี่ท่านผู้ชม
ผักยังไง
แต่ว่าข้อยเคยเห็นอยู่
เนี่ย
ไอ้เป็นผักธรรมชาติ แต่ว่าบ่ฮู้ชื่อ
ใบหูเสือไง
เออ อันนี้ใบหูเสือ
เป็นต้นแบบนี้เนี่ย ใบหูเสือ ทางบ้าน ทางผู้ชมเอิ้นว่าใบอีหยังเนาะ ไปสิลองกับลาบกันเนี่ยเด้อ เนี่ย กับลาบดิบ พี่น้องเอ้ย ออกยุบๆ มา
แต่ว่าเคยเห็นอยู่นะ ผักอันนี้บ่ได้ปลูกมันเกิดเองกันครับ เคยเห็นอยู่แวบๆ เพราะว่าอยู่สมุทรปราการก็เห็นอยู่แถวๆ โรงแป้นพื้นแต่ก่อนน่ะ เต็ม เต็ม
เสียชีวิตในลักษณะนอนจมกองเลือดอยู่ตรงริมถนนหน้าโรงแรม นอกจากนี้ยังพบผู้บาดเจ็บอีก
แซ่บอยู่
ราย
แซ่บบ่ยังไง
ปีชาวเมียนมา และถูกแทงเข้าที่ราวนมขวาเจ้าหน้าที่ช่วยปฐมพยาบาลและก็ส่งโรงพยาบาลไปเรียบร้อย
ดูปลาใหญ่
สอบถามผู้เห็นเหตุการณ์ค่ะบอกว่ากลุ่มผู้ตายและกลุ่มผู้ก่อเหตุเตะบอลด้วยกันจากนั้นสองกลุ่มมีปัญหากันในสนาม
ประเทศไทยนี่อุดมสมบูรณ์พี่น้องเอ้ยนะเรื่องอยู่เรื่องกิน
สุดท้ายมาทราบว่าทะเลาะกันอยู่ดีถึงขั้นแทงกันตายค่ะเบื้องต้นตำรวจสามารถ
ครับ
และคุมตัวไปยังจุดเกิดเหตุเจ้าตัวสารภาพเองว่าเป็นคนลงมือก่อเหตุจริงตอนนี้คุมตัวไป
อันนี้เป็นลาบน้ำตก
ที่สภ.เมืองพัทยา
จำยังยุบเอาที่
อยากไม่ค่อยแซ่บ
มันจะบ่เบิด
ในพื้นที่บางกะปิกรุงเทพมหานครตำรวจสนหัวหมากรับแจ้งอุบัติเหตุรถชนตรงถนนรามคำแหงหัวหอกตรงข้ามกับโรงพยาบาลรามคำแหงเลยค่ะเป็นกระบะสองคันอยู่ในสภาพพลิกตะแคงและมอเตอร์ไซค์คันในสภาพ
แปลพูดแน่ บอกมาฟังอีกอย่างนี่ท่านผู้ชม
เนี่ย ภาคอีสานเอิ้นอีหยัง ลาวเอิ้นใบหูเสือ
แมน
คนไทยเอิ้นใบอีหยัง เนี่ยใช่ คือกับเนี่ย
อันนี้ถ้าจำบ่ผิดทางภาคใต้เขาเอิ้น ผักมันปู กัน ออกหวานๆฝาดๆ โอ้บ่ได้กินลาบโดนเติบ
แซ่บบ่
แซ่บแซ่บ บ่ได้กินลาบกับบ่บูโอ้หลายเดือนเติบอยู่
ลาบงัวดิบ เผ็ดจักหน่อย บอกว่า มักหลายแซ่บหลาย
แซ่บแห้งๆร้านประจำ เอาแวะตลอด
โอ้ย ตอนนี้ก็มากินดิบเนาะ
แม่น แล้วแซ่บ
ส่วนที่จังหวัดพะเยาหนักหน่วงไม่แพ้กัน เขาก็แต่เช้ามืดเลยคุณผู้ชมน้ำหลากท่วมบ้านพักบ้านที่ตำบล
พริกขี้หนู
ต้องเร่งเก็บข้าวของไปไว้บนที่สูงด่วนบางคนเนี่ยต้องย้ายรถไปอยู่บนที่สูงหนีน้ำกันก่อนนะคะส่วนชาวบ้านออกมาอยู่บนถนนอยู่ในจุดที่น้ำยังท่วมไม่ถึงรอติดตาม หน่วยงาน
อยู่เมืองไทยนะท่านผู้ชมเอ้ย อุดมสมบูรณ์ อยากหยังก็ได้กิน อยากอีหยังก็โอ้โห สะดวกสบาย อยากหยังก็ได้กินหมด
ไม่ให้ คนผู้ชมเขากินแล้ว กินแล้ว
บ่ว่าสิอาหารป่า อาหารทะเล ทุกสิ่งทุกอย่างที่ว่ามันบ่มี อยู่นี่มีเบิดทุกอย่าง
ตกเนี่ย เนื้อสดๆ เนี่ย
มันๆ กรอบๆ กินมีเอกลักษณ์ครับ
เนี่ย ใบหูเสือเนี่ย
ก็จะหวานเป็นยาเนี่ย
สรรพคุณทางยา
บางคนก็บ่มักว่ามันขิว แต่ว่าสำหรับข้อยนี่ข้อยมัก เวลาเฮากินนี่มันสิออกส้มๆ เปรี้ยวๆ จักหน่อย แซ่บ
จังซี่ล่ะพี่น้องเอ้ย ข้าวเหนียว
แม่ค้า เอาข้าวเหนียว จะเอาปะ ติ๊บเดียว เดี๋ยว เอาติ๊บหนึ่งครับ
เอา เบิดเลยบ่ไง
เบิดบ่เหลือ แต่อย่าว่ากินคืออยากเนี่ยว่ะ
มันก็อยากก็ต้องกินนะไอ้พวกกัน อยากกินเดี๋ยว
บ่แล้ว มันหิวนี่แหละจังกิน บาด ตรวจการขนาดท่านผู้ชมลาบ พริกขี้หนู
มาแข่งกันเนาะ ไม่ได้จาน
โอ้แซ่บอยู่ใบ มันปู
เผ็ดเนี่ย
ให้เป็ดทำแซ่บ
เรียกมันเห็ด กินเขาเลย
มัน เพราะว่าเดินทางไกลเด้ บอกกันเทิน คันบ่กินจะหน่อยไปเฮ็ดงานจะบ่ได้กินข้าว ต้องกินก่อน ท่านผู้ชม ไปฮอดหน้างานก็ลุยเลยอะ
พยายามจะฝ่ากระแสน้ำท่วมเข้าไปสุดท้ายเอาไม่อยู่นะคะถูกน้ำเนี่ยค่ะจนรถไปติดกับเสาไฟเจ้าหน้าที่ต้องช่วยเหลือพร้อมประสานมูลนิธิของไทยยากมูลนิธิก็เข้ามานะคะ ได้สำเร็จล่าสุดนายกอบต.บ้านจานบอกทีมข่าวว่าเช้านี้ระดับน้ำท่วมโรงเรียนบ้านจานเริ่มลดระดับลงอยู่ที่ 50 เซนติเมตรน้ำลดระดับแต่ความแรง จะแรงจะมากกว่าเดิมหรือเปล่านะคะก็ต้องลุ้นนะคะฝนจะไม่ตกลงมาเพิ่มเติมนะคะเพื่อให้ระบายน้ำออกจากพื้นที่ได้เนี่ยแล้วเนี่ย เรียนหน้าที่นะคะส่วนกำแพงโรงเรียน
กินไหม
อืม
อบต.ของน้ำลงก่อนนะคะเดี๋ยวจะเอาไป ค่ะแต่ที่ยังน้ำก็ต้องซ่อมหมดเลยนะคะ
ไม่ใช่เฉพาะที่บ้านตาดนะครับสิ่งของอย่างอำเภอป่าตูมก็น้ำล้นจาก น้องป่าป่าไหลไปท่วมเหมือนกันทำให้บ้านแหล่งน้ำข้าวแล้วก็ถนนหลายสายจมใต้น้ำมวลน้ำที่มาแรงเชี่ยวถนนสายสะพานสะพานถนนหมายเลข2328และเส้นทางเชื่อมระหว่างบ้านสว่างพัฒนากับบ้านคำเดงของตำบลเทพรักษาของสะพานทรุดตัวพังเสียหายนะครับนี่ สภาพเป็นแบบนี้ ส่วนในพื้นที่ตัวเมืองสังขละโดยเฉพาะถนนใหญ่หน้าโลตัสสังขละนะครับตอนนี้เนี่ยมีน้ำท่วมสูงประมาณ 30 เซนจึงแนะนำให้ใครที่จะเดินทางเข้าตัวเมืองหลีกเลี่ยงเส้นทางดังกล่าวด้วย แต่ขอให้ไปใช้เส้นทางบริเวณ
ความแซ่บ
เลี้ยวซ้ายไปทางบขสสังขะแทนนะครับ
เลี่ยงเส้นทางกันไปก่อนเพื่อความปลอดภัย
มา จวดจ้าดท่านผู้ชม
ล่าสุด แยกที่ว่าการอำเภอสังขะซึ่งเป็นเส้นทางสัญจรเข้าตัวเมืองถูกน้ำท่วมสูงกว่า2 เมตรแล้ว รถเล็กไม่สามารถสัญจรได้นะคะเทศบาลต้องใช้รถไถมาเป็นพาหนะพาชาวบ้านเข้าออกพื้นที่ ถ้าเป็นอันนี้ต้องใช้คำว่า
เบิดบ่ให้เหลือ
กินแล้วก็ไปทางต่อเลย
แม่น โอ้ แซ่บท่านผู้ชม เอา ท่านผู้ชมเอ้ย สำหรับคลิปนี้นะ ลาเพียงเท่านี้ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ เผ็ด